ข้อแรกนะคะ 15คูณ10ยกกำลัง7คูณกับ250คูณ10ยกกำลัง7แล้วก็ลบด้วย140นะคะคูณ10ยกกำลัง7นะคะสิ่งที่เราสังเกตเห็นนะคะก็คือว่าเลขฐาน10เลขชี้กำลังเป็น7เนี่ยเหมือนกันทั้ง3จำนวนเลย ที่คูณอยู่อย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะง่ายต่อการคำนวณนะคะครูจันก็จะดึง10ยกกำลัง7นะคะ ออกมาไว้ข้างนอกวงเล็บนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เท่ากับ ขออภัยค่ะ15บวก250นะคะแล้วก็ลบด้วย140นะคะ ทั้งหมดคูณด้วย10ยกกำลัง7ค่ะ แบบนี้ คือตอนนี้ครูจันดึง10ยกกำลัง7ออกมาไว้ข้างนอกเลยนะคะแล้วนำจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาบวกลบกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น15บวกกับ250นะคะ15บวก250ก็จะได้เป็น265ได้265นะคะ265ลบออก ด้วย140นะคะ ก็จะกลายเป็น521นะคะหรือว่า125นะคะ โอเค เป็น125ก็จะได้125คูณ10ยกกำลัง7นะคะตอนนี้125คูณ10ยกกำลัง7เนี่ยอยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือยังคะ รูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ A ของเรานะคะจะต้องมีค่าตั้งแต่1แต่ว่า ไม่เกินเท่าไหร่คะ ไม่เกิน10นะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะมีค่าตั้งแต่1แต่ไม่เกิน10ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะ รูปหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เลย ดังนั้น เราต้องพิจารณาละว่า A ของเราน่าจะเป็นเท่าไหร่ ถึงจะไม่เกิน10นะคะและมีค่าไม่ต่ำกว่า1 A ของเราน่าจะเป็น 1.25 แล้ว 1.25 คูณอะไรมันถึงจะคงไว้ซึ่งจำนวน125ลูก คูณอะไรคะ 1.25 ต้องคูณกับหลักอะไรถึงจะได้125ต้องคูณกับหลักร้อยนะคะ ต้องคูณกับหลักร้อย นะคะ แล้วก็คูณด้วย10ยกกำลัง7ซึ่งเป็นตัวเดิมที่โจทย์เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ a คือ 1.25 คูณ100เนี่ยก็คือ10ยกกำลัง2นะคะ10ยกกำลัง2คูณด้วย10ยกกำลัง7แบบนี้ค่ะ ดังนั้น ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 1.25 คูณ 10 ยกกำลังอะไรคะ 2บวก7เป็น 9 ค่ะ นี่คือผลลัพธ์นะคะ ของข้อนี้นะคะ ก็คือ 1.25 คูณ 10 ยกกำลัง 9 นั่นเองค่ะ